ข่าวแรกของเรานะคะมาที่ดาราตลกชื่อดังนะคะอย่างจาตุรงค์ โพธารามนั่นเองที่งานนี้ออกการแบบเดือดสุดๆเลยเมื่อถูกมิจฉาชีพค่ะนำชื่อร้านไปแอบอ้างทำเพจปลอมแล้วก็ไปหลอกลวงลูกค้าอีกทีค่ะ เรียกว่าโกรธจนควันออกหูเลยนะคะสำหรับจาตุรงค์ โพธารามนักแสดงชื่อดังที่ได้เปิดใจกับทางกอสซิปสตาร์บันเทิงค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้แจ้งความดำเนินการทางกฎหมายเรียบร้อยพร้อมส่งข้อความถึงเพจมิจฉาชีพนะคะแต่ถูกตอบกลับด้วยคำเย้ยหยันไม่เกรงกลัวตนก็เลยไม่ขอยอมค่ะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเร่งจัดการให้ด้วยจะได้ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนอีกค่ะ
เราจะกำลังจะแจ้งความมันจะจัดการจะแถลงข่าวจะอะไรกับมันมันบอกให้เราสู้ๆโอ้โหสุดๆเลยตัวสั่นเลยอ่ะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยที่รายการอยากให้จับไอ้นี่ให้ได้เลยอ่ะอันนี้โดนเลยคือของลุงลงเนี่ยเป็นเพจปลอมเพจพวกนี้จำไว้เลยเวลาคุณโอนไปปั๊บเนี่ยมันจะบล็อกทันทีพอเงินเข้าปั๊บมันจะรีบบล็อกทันทีบล็อกทันทีบล็อกทันทีงานนี้ที่ออกมาก็ให้ตำรวจจัดการคุณไปแจ้งความต้องการให้ action